ต้นแคเตี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกแคเตี้ยอันนี้นะคะ เป็นแคขาว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลวกจิ้มน้ำพริกแบบอร่อยอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บ มีไม่กี่ยอด ไม่กี่ดอก แต่เดี๋ยวเราไปลวกให้ดูว่าวิธีลวก ที่กรอบอร่อยทำอย่างไรนะคะ บางท่านอาจจะเป็นแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยทำแบบนี้ เดี๋ยวดิฉันจะแชร์ เกร็ดเล็กๆน้อยๆค่ะ เราก็จะได้ดอกแคประมาณนี้ค่ะ นิดเดียว แต่เราจะไปลวก ปนกับผักอย่างอื่นของเรารอบรั้วบ้านนี้ค่ะ นะคะ ตอนนี้ เราเก็บได้แค่นี้ประมาณ10กว่าดอก ดอกเราต้องเก็บดอกตูมๆค่ะ ดอกบานๆดิฉันก็จะไว้ให้มันเป็นฝัก แล้วเตรียมขยายพันธุ์ต่อค่ะ เรายังมีที่ที่จะลงขยายพันธุ์ ได้ด้วยค่ะ ได้อีกค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เราเก็บดอกแคมาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตัด ขั้วออก ทีนี้ตรงเกสรเนี่ยค่ะ บางคนมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขมนิดๆขมแบบขื่นๆนิดๆนะคะ ก็จะเอาออกค่ะ แต่สำหรับบ้านดิฉันไม่เอาออกนะคะ ก็กินได้ เนี่ยเกสรมันเนี่ยค่ะ ถ้าทุกคน พูดถึงดอกแคแล้ว ถ้าไม่ชอบความขมของมันนิดๆอ่ะ ก็ ตัดตรงนี้ออก เด็ดออกเนี่ยค่ะ เด็ดแค่นี้ออกไป แค่เด็ดออกไปค่ะ แล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ นะ แต่ดิฉันไม่เด็ดค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำเนี่ยค่ะ ต้มน้ำเราใส่เกลือไปประมาณเล็กน้อย ครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคน น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็ เอาดอกแคของเราเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปคนปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย แค่นี้ตักออกเลยค่ะ ตักออกความหวานมันพอสลดค่ะ แค่นี้อร่อยมากๆ เราห้าม ทำจนกระทั่งเละค่ะ นะ หรือว่าสุกเกินไป มันหวานแต่ไม่เท่ากับแบบนี้ค่ะ อันนี้หวานด้วยกรอบด้วยค่ะ แค่นี้เราไม่ต้องแช่น้ำเย็นนะคะ สำหรับดอกแคเราไม่ต้องแช่น้ำเย็นค่ะ ก็ได้ดอกแคจิ้มน้ำพริกอร่อยอร่อยเดี๋ยวเรามาจัดจานจิ้มน้ำพริกกันนะคะ ใส่ที่เดิม นะคะ ใส่ไว้เดี๋ยวจัดจานค่ะ เอาละค่ะ เราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ดอกแค หวานกรอบอร่อยๆสำหรับน้ำพริกอันนี้นะคะ ดิฉันก็ซื้อน้ำพริก ปลาย่างแมงดามาค่ะ แต่เวลาที่เขาขายเนี่ยมันจะแห้งๆนิดนึง เราก็จะมาปรุงรสใหม่โดยการใส่น้ำปลา น้ำต้มสุก แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีออกน้ำๆนิดนึง เดี๋ยวดิฉันจะมาชิมดูนะคะ ขออนุญาตใช้มือหยิบนะคะ นี่ ชิม เนี่ยมื้อเช้าของเราเลยค่ะ มันมีความกรอบตรงขั้วเนี่ยค่ะ ตรงขั้วตรงนี้ถ้าเราต้มไม่สุกหรือทำแบบที่ดิฉันทำเมื่อสักครู่นี้จะกรอบอร่อยค่ะ จริงๆดิบนี้ก็ทานได้อยู่แล้ว แต่ดอกแคขาวก็จะไม่นิยมกินดิบเท่ากับดอกแคแดงนะคะเนี่ยจิ้มอีกรอบหนึ่งโอ้เจริญอาหารแน่นอนเลยค่ะ มาทำกัน เทคนิคเกร็ดเล็กๆน้อยๆค่ะ การ ลวก ดอกแคของเราค่ะทำอย่างไรให้หวานแล้วก็คงความกรอบอยู่ค่ะ นะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ